สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูแม่ผมตกเบ็ด ใจเอามากๆ กับบ่อเก่ายังไม่ได้ลอก คิดว่าปีหน้าจะได้ลอกแล้ว เดี๋ยวไปดูกันครับ ดูฟ้าครับ นานแม่ผม ใจเอาแท้ๆดอก ลูกชายนั่งในโฮมครับ แม่นั่งกลางแดด <laughs> สบายใจครับ นี่ครับ อันนี้เป็นขวดน้ำเก่านะครับ แล้วก็เอามัดกับเบ็ด ใส่บัวเก่าที่ยังไม่ได้ลอก มันลกหน่อย อันนี้พ่อมาเอาวัชพืชออกบ้างแล้ว แต่ยังไม่ได้ถางหญ้าตรงข้างบน ขอบๆ ตรงนั้นก็จะมีผักชะอมนั่นกำลังพันใหญ่เลยครับ ไม่ใหญ่ดิด เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
เดี๋ยวแม่ก็ปล่อย
ดูวิธี ดูวิธี ตุ้มโยนไปแล้ว
ต้องไปเอานั่นออก
ตกเบ็ด
ข้างคือ
แต่ชูสองนิ้วนะแม่ชูสองนิ้วหน่อยสิ
บ่เฮ็ดบ่เกีย
วิถีไทยบ้าน
ที่อยู่เนี่ยยางไง ดูมาโอ้เป็นว่า พวกกิโลเครื่องกูเลยเนี่ยดูกัน อยู่นี่นะ
อ้าวทำอะไรต่อ ดูกัน มันบ่อน มันบ่อนได้ไหม มันบ่อนหาเนี่ย มันก็เข้ามาคือเก่าไหม
โอ้มันค้างมันบ่ได้ลงน้ำ เงียนบ่ได้ลงน้ำ เห็นบ่ แล้วปลาถึงมันกินนี่ มันโคกบ่
แล้วแม่มันโยนไปเด้งๆเด้
โยนค่อยๆได้เมื่อกี้นี่
เอาเหอะคืนพ่อมเอา
ไปเลย
วันนี้ได้ปลาดุกหนึ่งตัว <coughs> นี่คือเหยื่อนะครับ เหยื่อคือ
เดือน
ไส้เดือน นี่
เอาเบ็ดเมื่อกี้ดิเดี๋ยว นี่เบ็ดแม่
ได้หนึ่ง
เบิ้ง
หม้อปลาร้า เอา
ลาเสือลาบก็ได้
แก้เบ็ดไม่รู้ใครมาขโมยตกเบ็ด นี่ ขี่ขโมยมาล็อกตกเบ็ด
ไปเอาผม ฮ้อน ฮ้อน
ให้ชูทางนี้หน่อยสิสู้สู้สู้
สู้
<laughs>
นี่เดี๋ยวอย่างนะ
นี่แหละมันมาตีปิ้น
นี่เหรอ
นี่แหละพวกขโมยตีปิ้นครับนี่มาขโมยในปิ้นในบ่อ
ไป
นี่
แบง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 
เดี๋ยวมันก็ตอด
พุ่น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 ไปเทิงพุ่นไป ไปขึ้นไปเทิงพุ่นลงไปยัง
ฮะ ไปไหน
ไปกลับบ้าน
บลู วิถีชีวิตบ้านๆ
วันนี้ตกแล้วมั้ง
แล้วงานบ่มื้อนี่ แล้วงานบ่มื้อนี่
แล้ว
หนึ่
หนึ่งงานแล้ว
งงานแล้วได้หม้อปลาร้าหม้อนึง
เออ โอ้ยผักก็ได้แกงเส้นน้ำไม่สุ่ม โอ้โหสุดยอด เนื้อต้องได้อีก
มั่นใจครับ
มันแก่คัก โมเฮียซื้อมาตั้ง20 บาทเนาะ
<laughs>
<laughs> นั่นโดมว่าเอ้า เอามันเงี้ยใส่เดือนมาใส่ดิ
เหยื่อ20 บาทว่าซั่น
ซื้อแล้ว 20 บาทวะ แต่พ่อ ใจเอาไปนั่นเดี๋ยวนั้นมึงก็ไปขุดเอาท่านบ่